สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณตาวิถีไทยสิพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดกับข้าว แซ่บๆเนาะมื้อนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆวันนี้คุณตาวิถีไทยจะทำอะไรสู่กินหรือ แซ่บๆคือเก่ามื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิคั่วกระเทียมก่อนเนาะมื้อนี้สิเฮ็ดข้าวผัด แซ่บๆมื้อนี้ มื้อนั้นกินข้าวผัด แซ่บแล้วเนาะกินข้าวผัดอีก แซ่บๆอีกท่านผู้ชมเอ้ย คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที มื้อนี้เฮ็ดข้าวผัดแซ่บๆสู่กินเนาะมื้อนี้เนาะ คั่วเนื้อลงไปเนื้อเฮาก็บดเรียบร้อยแล้วเนาะบด คั่วให้มันสุกๆ เสียงผัดกระทะ ป๊อบแป๊บแป๊บได้คุณตาวิถีไทย แซ่บๆข้าวผัด คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆคือเก้ามื้อนี้คุณตาวิถีไทย มื้อนั้นข้าวผัดอเมริกันมื้อนี้สิข้าวผัดรวมๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ รวมแบบข้าวผัดบ้านๆกับข้าวผัดอเมริกัน แซ่บๆคือเก้ามื้อนี้ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆ เดี๋ยวเราสิมาใส่เครื่องปรุงก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ สิมาใส่เครื่องปรุงก่อนหรี่ไฟไว้หรี่ไฟไว้มันจังบ่ไหม้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เครื่องปรุงเรามีอะไรบ้างมาดูมาดู แซ่บๆเครื่องปรุงเรา มีอันดับแรกก็คือนี่ มีรสดีรสดีรสดี รสดี ใหญ่ๆใส่สัก2ช้อน2ช้อนพอเนาะรสดีเนาะท่านผู้ชมเนาะแซ่บๆแล้วก็มีน้ำมันหอย น้ำมันหอยนี่ ใส่เข้าไป พอสร้างสีสันจักน้อยอย่าเอาหลายอย่าเอาหลายนะ มันสีนัวเกิน <laughs> ตามด้วยซอสปรุงรส แซ่บๆซอสปรุงรสตามด้วยซอสน้ำปลา อุ่นน้ำปลาก็ว่าซอสเนาะคุณตาวิถีไทยเนาะ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลน้ำตาลเห็นไหมเนี่ย น้ำตาลแซ่บๆ ใส่เข้าไป น้ำตาลนี่เอาหลายเท่าใดคุณตาวิถีไทยก็บ่ต้องหลายดอกเพราะว่า บางคนก็บ่มักหวานปานใดเนาะบางคนเอาประมาณสัก2ช้อนโต๊ะก็พอ เอาพอสักก่อน เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งว่า มันสีมีสีสันไปถึงขั้นใดแล้วก็ตัวนี้นี่ มันที่คุณตาวิถีไทยบอกแล้วว่าบ่แม่นข้าวผัดแบบอเมริกันเพราะฉะนั้นก็สิใส่ซีอิ๊วดำจักน้อยเนาะใส่ซีอิ๊วดำเติมแต่งสีสันทีนี้ก็มาเร่งไฟขึ้นนะ เร่งไฟขึ้น กินนี่ผ่อนไหน ผ่อนลงนะ เป็นเหมาะสีสันเป็นตะแซบละท่านผู้ชม สีสันเป็นตะแซบแล้วเนาะ เอาแซ่บคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที
นั่นไข่ทอดนี่ นั่นไข่ทอด
จ้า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  เอา นี่สูตรคุณตาวิถีไทยก็คือว่าถ้าเอาใส่เนี่ยมันสิบ่เห็นไข่เนาะท่านผู้ชมเนาะก็เลยทอดแล้วก็เอามาใส่บัดนี้ มันจังสิมองเห็นไข่ว่าง่ายๆไป ทอดไข่นี่มันบ่ทอดไข่ทอด แม่นหยังก็ข้าวผัดบ่มีไข่นี่มันบ่แม่นท่านผู้ชมต้องมีจักน้อยพอเป็นสีสันเนาะ แซ่บๆล่ะคุณตาวิถีไทยเอามาจักจานนึงหน่อยเด้อเพิ่นว่าได้ท่านผู้ชม เตรียมจานรอไว้เลยเพิ่นว่าแซ่บๆเนาะมื้อนี้เนาะ สีสันเป็นตาแซ่บแล้วได้คุณตาวิถีไทยเอ้ย สีสันเป็นตาแซ่บแล้วเนาะ
ไปเย็นไป
สีสันเป็นตาแซ่บนะ อาจสิติดกระทะจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเราใส่น้ำมันหน่อยเด้
น้ำมันหยอดลง
ใส่น้ำมันหน่อย เอา น้ำมันใส่จักหน่อยผู้ชมให้มันมี มันจังบ่ติดกระทะจักหน่อยเนาะ คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีเพิ่นว่า คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที
ปิดยัง
แซ่บๆคือเก่าได้คุณตาวิถีไทยเอ้ย นี่ แซ่บ
เดี๋ยวยังปิดไฟแล้วนั่นน่ะ
ยัง
นี่ไฟมันปิดไปเลย
ผ่อน ให้มันเข้าเครื่องมันซะก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันสิเป็นว่างเค็มว่างหวานนะท่านผู้ชมไหม เข้าหลายๆมันต้องเฮ็ด เอาเดี๋ยวเราสิมารีวิว แซ่บๆมื้อนี้ข้าวผัดเดี๋ยวขออนุญาตซิมก่อนท่านผู้ชม เนาะ ขออนุญาตชิมก่อน โอเคล่ะท่านผู้ชม โอเคล่ะ นะ
ไม่ต้อง อย่างเงี้ยสวยดี
เอายังไง
นี่ไงกินกับไข่ติดดาว
อ๋อรีอ๋ออ่ะนี่มีกินกับไข่เอาที่ตักเอานี้ใส่จานเนาะ แล้วเอาไข่ดาวนี่โป๊ะใส่ เอามากินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้ข้าวผัด ไข่ดาวอาหารรสเด็ดเย็นนี้ครับท่านผู้ชมแซ่บๆคือเก้ามื้อนี้